สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องถังข้าวผมจะมาพูดถึงราชามังกร ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะ เขาบอกว่าราชามังกรคือคำเรียกของมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดในแต่ละเผ่าแต่ละธาตุของมังกร ซึ่งถูกใช้เรียกมาตั้งแต่สมัยของเทพมังกรคนเก่าที่ใช้เรียกบุตรทั้งเก้าของตนเองว่าราชามังกร แต่ก็มีอีกสองราชามังกรที่ต่างจากราชามังกรทั้งเก้านั่นก็คือราชามังกรเงินและราชามังกรทองที่เป็นส่วนหนึ่งของพลังของเทพมังกรที่ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน เพราะมีความแข็งแกร่งที่สุดอย่างแน่นอน เพราะเป็นพลังที่ถูกแบ่งออกของเทพมังกรเนาะ ราชามังกรถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งนั่นก็คือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์มีความหมายเดียวกันนั่นก็คือผู้นำของเผ่าต่างๆ ฉายาราชามังกรมีเพียงแค่หนึ่งคนต่อหนึ่งเผ่าหนึ่งธาตุเท่านั้นที่จะมีฉายาราชามังกรได้ แต่ก็มีบางเผ่าที่พิเศษมากๆที่ได้รับการยกเว้นและได้รับการยกย่องจากเทพมังกรให้มังกรเหล่านั้นทุกตัวเมื่อโตเต็มวัยให้เป็นราชามังกรหมดทุกตัว เผ่ามังกรเผ่านั้นก็คือเผ่าของราชามังกรภูเขา มังกรภูเขาเป็นมังกรสายเลือดบริสุทธิ์แต่ไม่มีแม้แต่ปีกที่จะบิน แต่ตัวมันมีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ในการแบกเผ่าพันธุ์มังกรไว้บนหลัง เพราะในยุคแรกที่เทพมังกรเจอดาวที่จะใช้ในการตั้งรกรากปรากฏว่ามีพื้นดินน้อยมาก เทพมังกรจึงสร้างมังกรภูเขาขึ้นมา เพื่อให้เผ่าพันธุ์มังกรมีผืนดินเพื่ออยู่อาศัยด้วยการเสียสละของมังกรภูเขา เทพมังกรจึงให้พรแก่พวกมันว่าพวกมันในเผ่าทุกตัวเมื่อโตเต็มวัยจะเป็นราชามังกรทุกตัว จึงมีคำเรียกว่ามังกรภูเขาคือราชามังกร ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับราชามังกรเนาะ ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดหรือผมแปลความคำว่าราชามังกรผิดไปก็ต้องขออภัยเพื่อนไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ